พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุง ตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมเหล่าใด มีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้า ทรงแสดงเหตุ และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ มีปกติสั่งสอนอย่างนี้
เนี่ย เมื่อจิตสงบเราจะทำอะไร นะ เราจะสร้างปัญญาเราให้เกิดนะ เมื่อจิตสงบแล้วเราจะสร้างปัญญาเราให้เกิดทีเนี้ยสงบเฉยๆมันไม่อยากจะอะไรนะมันไม่อยากรู้อยากเห็นนะมันอยากสงบมันสบายไม่เอา ท่านว่าต้องสร้างปัญญาให้เกิด ทำปัญญาให้เกิดจะต้องทำอย่างไร นะ อารมณ์ของวิปัสสนา วิปัสสนาก็คือตัวปัญญาให้มันรู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างแจ่มแจ้ง เราอยากจะให้เกิดปัญญาทำยังไง เราอย่าวิ่ง แม้ไอ้คนนี้มันสวยเหลือเกินนึงไม่แน่ ไอ้คนนี้มันโง่เหลือเกินนึงอันนี้ไม่แน่ แกงถ้วยนี้แม้มันอร่อยเหลือเกินนะไม่แน่ ไม่แต่บอกมันไม่แน่ทั้งนั้นแหละนั่นนะคือมันแน่ เอาลองลองดูเถอะปัญญาเกิดเลย นี่คือปัญญาเกิด ทำไปแล้วมันต้องเห็นคืออนิจจังทุกขังอนัตตามันหมุนเวียนมันไม่แน่นอนเนี่ย เรื่องข้างนอกก็ตามมันไม่แน่เรื่องข้างในมันก็ไม่แน่มันเรื่องไม่แน่ทั้งนั้นน่ะเรื่องมันหมุนเวียน ถ้าเราจับอันนี้ดีๆใช่แล้วแล้วก็เห็นตรงนั้นอยู่เรื่อยๆเออมันไม่แน่จริงๆนะ เข้าใจว่ามันจะแน่อย่างนั้นมันก็ไม่แน่อีก นะ เอาทีนี้เอาตรงนี้มันแน่อีกนี้ก็ไม่แน่มันอีก ทำไปทำไปก็เลยเบื่อหน่ายมันอะไรไม่แน่สักอย่างหนึ่งเลย ท่านก็เออเรียกว่าอนิจจังถ้ามันไม่แน่นะมันไม่แน่ ไอ้ที่อาการไม่แน่นี่นะเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะ ถ้าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงก็เกิดเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองแหละ เคยได้ยินได้เห็นไหมว่าใครเห็นธรรมก็เห็นพระ ใครเห็นพระก็เห็นธรรม นั่น เห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรมะ เห็นธรรมะเห็นพระพุทธเจ้าเห็นความสงบก็เห็นพระนิพพาน อย่างนี้ เราไปสาวเอาข้างนอกกันจ้ะ ขึ้นไปบนภูเขาบ้างมันจะสงบจะเห็นพระนิพพานอยู่ตรงนั้น โอ้ ขึ้นไปแล้วโอ้ยวันสองวันเออสบายดีนะ บิณฑบาตสักห้ากิโลนี่ ไม่ไหวไม่ไหวอีกแล้ว กลับลงมา ไปไหนอีกโน่นไปทะเลโน่น อากาศมันดี ถ้าอากาศทะเลมันดีก็ก็เป็นพระอรหันต์กันหมดสิ ทางทะเลนะ เราไม่คิดอย่างนั้นเนี่ย แต่ต้องไปอยู่ที่อากาศดีๆดีก็อยู่มันบ้างที่ไม่ดีก็อยู่มันบ้างนี่ เราเรียนมันจะทำยังไงล่ะ ได้เอาสิ่งที่ชอบใจเราทั้งนั้นเด้อ นะ อย่างนี้ให้ให้ให้เอาไปคิดอันนี้พิจารณาดูดิ ที่ไหนอากาศดีแม้ที่ไหนอากาศดีนั่น ยิ่งไม่มีปัญญายิ่งมีกิเลสหลาย ลองลองดูที่ ลองดูพิจารณาดูที่ จะต้องไปอยู่ที่อากาศดีๆ นะ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่ไปอยู่ที่อากาศไม่ดีเราจะเป็นยังไงนะ มันจะสุขหรือมันจะทุกข์ ถ้าเราเห็นอย่างนั้น เราไปอยู่อากาศดีๆอารมณ์ที่ชายทะเลนั่นนะ แม้มันดีเหลือเกินนะดีละ ผมก็เห็นดีด้วยเหมือนกัน แต่ว่าอีกวันหนึ่งนะเราไปอยู่ที่อากาศร้อนไม่เหมือนชายทะเลเราจะสบายอย่างนั้นไหม นะ จะทำยังไงล่ะ นะ มิฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่เห็นว่าอากาศดีหรือไม่ดีนะท่านเห็นเสมอกันเนี่ย โอกาสที่เรามีชีวิตอยู่นะเราจะเที่ยวไปทั่วทิศ อย่าไปว่ามันตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นอย่าไปว่ามันนี่ อย่าไปว่ามัน อย่าไปว่าร้อนไม่ดี ถึงฤดูหนาวเราจะคิดถึงมันคือความร้อน อย่าว่าเย็นหรือหนาวเนี่ยมันไม่ดี เมื่อมันร้อนมาเราจะคิดถึงมัน อืม ถ้ามันร้อนก็ร้อนไปเถอะมันร้อนก็ร้อนไป ถึงคราวที่จะอยู่มันนี่อดทนมันไป ไอ้ตรงนี้มันหนาวก็ถึงมันหนาวก็หนาวไปที่มันหนาว เนี่ย ให้ดูมันไปสิ หนาว ทนไหวก็ทนไปทนไม่ไหวก็เลิกมันไป มันร้อนมันหนาวเกินขอบเขต ยังวุ่นวายที่เราไอ้ควรอดกั้นแล้วก็อดสิไม่ใช่มันไม่อดเลย อด ไม่ต้องอื่นไกลหรอก ขนาดฤดูร้อนมาเอาไม่เอาไม่ เอ่อไม่พัดลมมาพัดเท่านี้เนี่ย พัด มันพัดอยู่ตรงนี้ บางทีผมรำคาญเลยพัด นี่คือเราทำงานนี่ เห็นไหม ร่างกายมันเคลื่อนไหวเนี่ย เห็นไหม เคลื่อนไหวออกกำลังเหงื่อมันก็ออกเห็นไหม ไอ้ไอ้ไอ้พัดนี่ก็พัดลมลมมันก็เย็นเนี่ยนะ ไม่มีทางมันจบลงเลยนะเหงื่อมันก็ไหลพอเราทำงานมันเคลื่อนไหวอยู่นี่ พัดไปเถิดไม่เห็นประโยชน์อะไรมันมากมายนะ พัดอยู่กับทั้งวันก็ทั้งคืน บางทีมันติดจนว่ามันหนาวก็เอามาพัด มันติดพัดลม มันติดซะอย่างนี้นะ ไม่ได้หยุดมันร้อนหยุดมันดูเฉยๆมันจะเป็นไงไหม ไม่เคยอดทนดิ้นรนกระวนกระวาย นะ อย่างชาวกรุงเทพก็ทีเดียว เออชาวอุบลนี่น้ำแข็งนี่แย่งกันนี่นี่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ทานน้ำแข็งตายตายตายโหงตายโหง เราสบายเลยตรงนี้นะมีมันก็ฉันมันไป ไม่มีก็ไม่ต้องฉันมันมา มันก็อย่างนี้เนี่ย อันนี้คือเรื่องของมันติดใช่ไหม เรื่องมันติดก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่เราก็ต้องทดลองทุกอย่างร้อนก็ทดลองเย็นก็ทดลองมันผ่านไปทั้งนั้นแหละ ไอ้ความจริงมันต่อสู้สิ่งที่ไม่ชอบหรือชอบ ให้มันรู้เรื่องของโลกโลกก็มันมันเป็นอยู่ของมันอยู่อย่างนั้น มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ทนทานต่อความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมันเท่านั้นแหละเราก็ไม่ใช่นักปฏิบัติ จะรู้อะไรมันละ จะเห็นมันเมื่อไร เช่นว่า อิริยาบถบังทุกข์ อย่างนี้เป็นต้นท่านพูดชัดเหลือเกิน อิริยาบถมันบังทุกข์ เนี่ย ถ้าเรานอนถ้าเรานั่งไปเนี่ยนะมันจะปวดเกิดขึ้นมาอย่างนี้มันรู้แล้ว มันบอกให้พลิกพลิกปั๊บ เดี๋ยวทุกข์ก็หายไปเนี่ย เนี่ยมันบังซะแล้ว ไม่รู้จักทุกข์เลย สุขเกิดขึ้นมาแทน นี่ นี่ นั่งไปสักพักหนึ่งมันทุกข์อีก เปลี่ยนปุ๊บอีกทุกข์ก็หายไปอีกแต่คุกไม่ทันสักทีเลย เลยไม่เห็นทุกข์ นี่พระท่านบอกว่าอิริยาบถมันบังทุกข์ มันบังทุกข์ มิฉะนั้นต้องทำยังไงต้องอดทนพระพุทธเจ้าต้องลองดู ต้องทดลองสู้กับทุกข์ แปลว่า จนกว่าว่าไม่ให้มันเกิดอันตรายเสียหาย อย่างเรานั่งสมาธินี่ โอ้โหมันปวดนี่ นะ ไปถึงที่นั้นมันปวดมันก็ถอนออกมาเลย ถอนมาชั่วคราวไปอีก ไปถึงที่มันปวดมันก็ถอนออกมาอีก มันเป็นซะอย่างนี้ เลยบังทุกข์ไม่รู้จักทุกข์เลยนั่งที่ไหนก็ ทุกข์ทั้งนั้นแหละ เลยเมื่อกี้มันจะเป็นไงเนาะ ทำไมเราจะข้ามมันได้ไหมเนาะนี่ร่างกายเราสดใสเอ้า ต้องต้องต้องมีตัดสินกันสักวันหนึ่งเอาวันนี้ตายกันสักทีเถอะ ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายนี่ นั่งมันก็ไปต้องเปลี่ยนนะวันนี้ให้มันตายเนี่ย อาศัยพระพุทธองค์ท่านว่า มันเกิดเนี่ยมันดับนะ คือความปวดเนี่ยมันเกิดทำไมมันจะดับไม่ได้เลย ดัน แหม อย่าเพิ่งไปอธิษฐานง่ายๆนะนี่นะ อธิษฐานน่ะเสียคนเลย ต้องทดลองไปเรื่อยๆซะก่อนนี่ อันนี้มันเต็มทีเหมือนกันนะนั่งเข้าไปปุ๊บร้อนเอ้า มันปวดมันเจ็บสารพัดมันไม่ไปที่ไหนแล้วมันมีแต่เวทนามันเจ็บมันปวดเท่านั้นเนี่ย เหงื่อมันไหลเป็นเม็ดข้าวโพดนี่ หยุดนิ่งมันเอ้า มันออกไปมันจะตายก็ให้มันให้มันตายซะ บางทีจนขยื่อฮึบไม่เอานะมันตาย เอาขนาดนี้จนมันพ้นตายแต่ยุบเลยนะ นี่ ทีนี้เมื่อมันยุบลงไปมันพ้นโอ้โห มีปัญญาและมีกำลังเนี่ยเอออันนี้มันแปลกเหมือนกันนะ นะ เรานึกว่ามันจะจะทนไม่ไหวละนึกว่าจะตายแล้วนะปวดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ปวดนี่ นี่ลักษณะทรมานนะเนี่ย ไม่ใช่ทำทั่วไปนะนี่มันมีทำตอนนี้ก็มีกำลังแล้วนะนี่ไม่ใช่ทำทั่วไป วันหลังเมื่อมันในที่มันรู้เรื่องที่สุดของมันรู้แล้วนี่นะ เมื่อวันหลังเราจะทำมันก็ทำมันข้ามมันได้นี่เรียกว่าข้ามเวทนา ข้ามเวทนา อืมนี่เรียกข้ามเวทนา ถ้าข้ามเวทนาไม่ได้เนี่ยโอ้ยไปถึงนั่นก็หยุดแล้ว ตายทุกทีเลย ตายทุกทีกำลังมันไม่มีนี่ อืม เราต้องพยายามให้ข้ามมันวันหนึ่งจนได้ จะรู้เรื่องของมันถ้าเราถ้าเราได้ข้ามไปวันหนึ่งเราจะไม่กลัวแล้วเพราะเห็นสภาพสภาพมันเป็นอย่างนั้น เนี่ย อืม เหมือนกับมวยเขาน่ะ ถ้ายังไม่ชกหนูมันกลัวมันนะ ถ้าเราได้ชกมันเข้าไปแล้วเออมันรู้เรื่องไม่กลัวมันแล้วนี่ มันกลัวซะเกินไปนี่ต้องทดลองอย่างนี้เนี่ยข้ามเวทนานะ ถ้าหากว่ามันเจ็บมันปวดอย่างเต็มที่มีความรู้สึกว่าอันนี้มันหายได้ อยู่ในใจของเรา นะ ถ้าเราไม่ได้ข้ามมันวันหนึ่งมันต้องคิดว่ามันจะต้องเป็นเหน็บมันจะเป็นโรคอัมพาตมันจะต้องเป็นอะไรต่ออะไรกันวุ่นวายทั้งนั้นแหละขยายออกไปตอนนั้นเนี่ย นี่ เราจะต้องทดลองมันให้มันดีตรงนี้ต้องทดลอง นี่เรียกว่าการข้ามเวทนา แล้วก็นั่ง สมาธิให้มันสงบถึงที่มัน เขาเรียกตามบัญญัติเขาเรียกอัปปนา เราไม่รู้เรื่องอัปปนาหรอกแต่รู้แต่ที่ใจของเราอ่ะนั่งให้มันสงบจริงๆสงบโดยฐานะที่ว่ามันเป็นเองของมัน นั่งไปนั่งไปกำหนดถูกเรื่องมันจะกำหนดเองของมันสงบจริงๆเราก็มองเห็นว่าอันนี้มันสงบจริงไหมมันจริงอันนี้เป็นสมาธิจริงไหมมันจริง เป็นอารมณ์เดียวจริงไหมจริง ให้มันดูเรื่องอ่านเนี่ยมันได้ให้มันออก มีอารมณ์อื่นก็ไปปนไหมไม่ปนเรียบร้อย จริงนี่นะคือความสงบถึงที่สุดมันแล้ว นั่น อันนี้ต้องให้มันผ่านที่เรา ต้องให้มันผ่าน แต่อย่าวิ่ง เมื่อมันผ่านเมื่อมันสงบได้แล้วนะ เราก็มาทำปัญญาให้มันเกิด สงบขนาดนั้นไม่พอแล้วนั่น สงบเรื่องสมถะนั้นมันต้องสงบด้วยปัญญาเป็นวิปัสสนา ต้องทำปัญญาให้เกิด ไอ้ความสงบเช่นนั้นก็เรียกว่าอยู่ที่ร้อนมันมันไม่สงบลงไปชายทะเลมันสงบเท่านั้นแหละ มันหมดร้อนเมื่อขึ้นมาสู่ความร้อนอีกไม่สงบอีกแล้ว นี่เรียกว่า อารมณ์ของสมถะมันสงบแค่นี้ อารมณ์ของวิปัสสนามันอยู่ภูเขามันร้อน ร้อนแล้วก็อยู่ได้ ลงไปชายทะเลแล้วก็อยู่ได้ นะ ไม่เป็นอะไรอยู่ได้สบายอยู่กำหนดรู้ได้อย่างนั้น มันไม่วิ่งอันนั้นคือมันรู้สุขรู้ทุกข์ มันรู้ตาทางปฏิบัติมันรู้อย่างนั้น วิปัสสนานี่จะเรียกว่าเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาแต่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่องของไม่เที่ยง อันนี้มันแน่นอนจริงๆนะเรายังไม่ทำกันเลยอย่างผมว่าไม่ต้องพิจารณาเลยมันมากหรอกหนึ่ง สถานที่ใด เราจะได้อยู่ปฏิบัติของเราจริงๆไม่ต้องจำเป็นจะพายบาตรไม่ต้องจำเป็นจะแบกโกดไม่ต้องจำเป็นจะไปอะไรมันวุ่นวายมันมาก หาเวลาที่อยู่กับครูบาอาจารย์มีสติสัมปชัญญะอยู่ไปเถอะ เช็ดกุฏิเราไปทำความสะอาดเราไปวันละเล็กละน้อยเดินจงกรมมันมีแต่เนื้อเนื้อมันเท่านั้นแหละทำสติให้มันมากขึ้น อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์จะได้ฟังพระธรรมวินัยจะได้ฟังอะไรหลายๆอย่างจะได้ดูท่านท่านเป็นนิสัยท่านปฏิบัติท่านปฏิบัติอย่างไร เราดูเอาก็ได้เนี่ย แล้วอยู่ใกล้หมูเรารู้จักวิสัยของหมูอยู่ใกล้ลิงรู้จักวิสัยของลิง อยู่ใกล้ช้างรู้จักวิสัยของช้าง อยู่ที่ไหนก็รู้จักอันนั้นถ้าเรามีปัญญาอย่างนี้ มิฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ได้ฝึกมาแล้ว เราควรอยู่ใกล้ท่านอย่างไหนอยู่ใกล้อุปัชฌาย์อย่างน้อยห้าพรรษา มันมีเหตุผลอย่างนี้ เรามีปัญญาไม่ใช่ว่าตรงนั้นภาวนาดีตรงนั้นภาวนาไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นมันความความคิดของเรากิเลสของเรา อืมนะ ถ้าหากว่าอะไรก็ช่างมันเถอะเสนาสนะพออยู่ อยู่ในที่นั่นท่านพาทำพาทำตามพระธรรมวินัย นี่นะมีจิตอันน้อย นะ อยู่ในป่า ได้ไม่วุ่นวาย แล้ว สงสัยมาเลยฟังธรรม อืม อยู่สบายพอควรตรงนั้นแหละ อยู่แล้ว ไม่เสีย เออจะได้เห็นท่านทุกวันได้ฟังธรรมมีประโยชน์มาก อันนี้เมื่อหากว่ารวมมาแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราเห็นธรรมอยู่ภูเขา ธรรมมันอยู่ทะเลเนี่ยไปเถอะ อืม ลองลองไปเถอะ อย่างนั้นคนทะเลมันก็สงบกันหมดนี่ <laughs> อากาศมันดีนี่จะทำไงเนี่ยมันคนละเรื่องกันนี่นะเราจะไปติดถิ่นอย่างนั้นที่พระพุทธเจ้าแต่ไม่ติดอย่าให้รู้อย่างนั้น เออ ให้รู้อย่างนั้นมันอยากจะเป็นอย่างนั้น การปฏิบัตินี่คือให้ความรู้เท่าถ้าความไม่รู้เท่าเกิดขึ้นมันเป็นทุกข์ มันแยกกันตรงนี้เองวิปัสสนากับสมถะนั้น อืม ทำไปเถอะทำสมถะไปเถอะมันถึงความสงบมันก็เป็นเองของมันหรอก ต่อไปนั่นเห็นอะไรฝึกพิจารณาเอา เอาคนที่มันสงบเอาจิตที่มันสงบมาพิจารณาอารมณ์เห็นนั้น นี่มันอยากจะวิ่งไปตามสิ่งที่ชอบไม่ชอบใจ เมื่อจิตสงบแล้วแต่พิจารณาว่าอันนี้มันไม่แน่ เนี่ย แม้ตลอดนั่งสมาธิมันมีสุขเหลือเกินนั่นน่ะ ในในใจกิเลสจริงๆก็นึกว่ามันแน่นอนมันจบเรื่องมันแน่นอนไม่แน่ ตัวปัญญามีเรื่องไม่แน่ทั้งนั้นน่ะไม่แน่ทั้งนั้น มันจะถึงที่สุดขนาดไหนก็ช่างมันจะเอาละขนาดนี้อย่าไม่แน่ไว้นี่ ให้เราสำรองไว้อย่างนี้เรื่อยๆไปอย่าไปไว้ใจมันเลย เรื่องจิตใจนี่เรื่องอารมณ์นี่ ดูกันไปอย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดต้นนี่ท่านเรียกว่าอย่าประมาทนี่ถูกของท่านเหลือเกิน ไม่รู้ว่าใครเขียนนี่เห็นจะเป็นพระพุทธเจ้าอย่าประมาท ถูกตั้งแต่ต้นจนปลายเลยทีนี้ มันเป็นเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าทำมาอยู่ตรงโน้นทำอยู่ตรงนี้ศึกษาแล้วจึงไป แล้วเปลี่ยนสถานที่พอสมควรให้มีครูบาอาจารย์ อืม ไม่ใช่มันเรื่องเล็ก พูดง่ายๆให้เรามันพ้นแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไม่รู้เรื่องเสร็จเลย คล้ายๆอะไรสงครามนี้ไม่ตายกับมันนะ รู้นับรองเจ้าของได้แต่ภายในของเจ้าของ ไม่กลัวแล้ว รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ไม่กลัวแล้ว อืม อย่างนี้ในใจของเราเสมอนะก็ต้องเป็นอย่างนี้ นักปฏิบัติต้องรู้จักอย่างนี้ อืม ถ้าอยู่อย่างนั้นนะมันก็สบายจะทำไงมัน อืม อย่าพึ่งพรรษาสองพรรษาอย่าพึ่งว่าเอาแล้วอย่าพึ่งอย่าไปพึ่ง บางทีก็บวชก็มาพึ่งปังพึ่งปังก็เกิดเอา เกิดสังขารมันปรุงปรุงแต่งเลย อันนั้นเป็นเกิดเทศกันวุ่นวายไปอีกแล้วเอาอันนั้นเป็นบ้าไม่รู้ตัวอยู่แล้วนะ อืมนั่นก็เป็นบ้าไม่รู้ตัวอีก สารพัดอย่างแต่มันจะเป็นบ้านะ บางทีมันไม่อยากจะพูดก็ได้บางทีมันพูดมากเกินไปก็ได้ มันเอาพอดีเอาพอดีไม่ได้ ไม่พูดก็ไม่พูดมันเลยดีกว่าถ้ามันสงบดีมันไปแง่นั้น บางทีก็พูดมากจนเกินไปเสียหมดทั้งนั้นน่ะ สถานที่พอดีมันข้ามไปข้ามมาอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจึงจึงให้หนักกับครูบาอาจารย์ไว้ การพิจารณานั้น ศีลสมาธิปัญญา เรื่องปฏิบัตินี่ อย่าไปเชื่อตามครูบาอาจารย์เลยลัทธินั่นทำอย่างนั้นลัทธินี่ทำอย่างนี้มีศีลไหม มีภาวนาไหม มีปัญญาไหม มีสมาธิไหม นี่มีพระวินัยไหม นี่ดูตรงนี้ นี่ บางแห่งก็ไม่ต้องเอ้ยไม่ศีลไม่ต้องรักษามันเลย เรียนอภิธรรมไปเลยไม่ต้องยึด ไปกันเนี่ยพูดกันไปยังไงก็ไม่รู้ นะพวกเราทั้งหลายอย่าไปวิ่งมากเลยทำศีลเนี่ยมันดีกายวาจาอะไรมันเรียบร้อย ไม่ต้องอะไรเอานวโกวาทมาดูเท่านั้นแหละ หนังสือนวโกวาทเท่านั้นนักธรรมตรีนะ มันครบชุดเท่านั้นเนี่ยเอามาอ่านเถอะเอามาดูเถอะวินัยท่านบอกอะไร ให้มันกลัวในสภาพนี้ก่อนเถอะ รู้จักเถอะนี่ไม่ต้องมากหรอก อืมศีลก็ไม่ต้องมากแต่มันหิริละอายเกิดขึ้นแต่เป็นศีลหมดทุกข้อ อืม